รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Oh my god!
สนับสนุนโดย Vios TRD Sportivo
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Oh My God 101 รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้ลึกรู้จริง รู้ทุกสิ่งบนเตียงดารานะคะ แล้วก็พี่แจ๊กกะลีนกลับมาแล้วค่ะ พร้อมกับกูรูสุดฮอตทั้ง 4 ท่านนะคะ รายการของเรานะคะ ก็มีการปรับเปลี่ยนเวลาค่ะ ออกอากาศทุกวันอาทิตย์นะคะ เวลาเที่ยงตรงจนถึงบ่ายโมงตรงนะคะ แล้ววันนี้ค่ะกูรูทั้ง 4 ท่านก็อยู่กับเราเรียบร้อยแล้วค่ะ ท่านแรกคุณต้อยแอคเนอร์ค่ะเจ้าพ่อวงการบันเทิงค่ะ ท่านถัดมานะคะ คุณปักกี้จีวีภูค่ะ พี่เต๋าจีวีภูแล้วก็คุณกิฟต์นะคะ ซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์รายการ Oh My God 101 นั่นเอง สวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ
โอ้โหหายไปนานนะแจ๊กกะลีนนะ
หายไปนาน
ค่ะยังไม่มีแฟนเหมือนเดิมเลยค่ะ
ตั้งแต่ ไปพบรักอะไปพบรักมา
ค่ะ
เข้าใจใช่ไหมทิ้งให้พี่เต๋ารำคาญมากเลย
นะคะ
ค่ะ
ไปอัพสวยมาด้วยค่ะ
เอาละค่ะ พี่ผักก็มาเนาะวันนี้นะคะ
ค่ะ
วันนี้เราก็มีประเด็นนะคะแซ่บๆนะคะ ทั้ง 3 ประเด็นเลยค่ะ และช่วงแรกของเรานะคะ ก็จะมาเริ่มต้นกับข่าวดีค่ะ ก็ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะคะ น้องณเดชน์ค่ะ ก็จะเข้ารับปริญญาจากม.รังสิตที่สำคัญค่ะ ได้เกียรตินิยมอันดับ 2 ด้วยนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไง ยาย่าจะไปเซอร์ไพรส์หรือเปล่า เดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกันค่ะ ตอนนี้พักเบรกสักครู่ค่ะ
เขามีการทำโปรเจกต์มีอะไรอย่างเงี้ยตลอดเลยค่ะ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ไปเรียนเหมือนที่พี่ต้อยบอกเนาะแต่เชื่อว่าณเดชน์เป็นคนเก่ง
ค่ะ
ผู้ชายคนนี้จะอยู่กับจะเข้ากับครอบครัวแพนเค้กได้ตลอดและจะอยู่ได้ไปตลอดรอดฝั่งด้วย
ค่ะ
สรุปแล้ววันหนึ่งแล้วคุณก็จะต้องลงเอยแบบนี้
ค่ะ
ฮะ
ลงเอยด้วยการทะเลาะกันลงเอยด้วยความที่แบบเพื่อนแตกคอกันไป
Oh my god!